สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนแลง ทุกคน สวัสดีจ้าณัชชามาแล้วจ้าณัชชามาแล้วจ้าณัชชามาณัชชาไม่สะดวกไลฟ์นะจ๊ะนะจ๊ะณัชชาณัชชามาได้แต่แห้งนะจ๊ะนะณัชชาหัวฟูมากเลยจ้า นะนะทุกคนดูอวตารช่องอื่นไปก่อนเด้อนะณัชชาไม่ไหวจริงๆนะณัชชาจัดได้แต่แห้งนะจ๊ะเออนะคะถ้าสะดวกก็จะเห็นกันนะคะ ไม่สะดวกก็คือเอาแห้งไปฟังไปก่อนเด้อนะคะ มาตั้งนี้มาจัดไอ้เป๋หน่อยจ้าณัชชาจะมาจัดไอ้เป๋นะคะอ่าสวัสดีนะจ๊ะสวัสดีพี่ป้าน้าอานะจ๊ะสวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ๊ะณัชชามาจวดหน่อยจ้าขอมาจวดไอ้เป๋หน่อยนะจ๊ะนะเออมาตรงนี้นะจ๊ะพี่ๆเพื่อนๆพี่ป้าน้าอานะจ๊ะน้องณัชชามาแล้วจ้าขอโทษขอขออภัยเด้อที่ให้รอนะจ๊ะอ่านัดนัดเอ่อวันสองวันนะณัชชายังไม่สะดวกนะจ๊ะนะเดี๋ยวณัชชาสะดวกณัชชาจะจวดให้อ่าชดเชยให้เลยนะจ๊ะนะเอาเอาแห้งไปก่อนนะจ๊ะอย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อนะคะเออคิดถึงคิดถึงเหมือนกันจ้ะขอถอขอถอทุกคนเด้อขอถอเด้อนะคะนะขอเวลาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งสักเสี้ยวหนึ่งนะคะนะมันยังขึ้นไลฟ์ไม่ได้ทุกคนนะไม่สะดวกไม่สะดวกนะญาติเยอะญาติเยอะนะเอาเอาแห้งไปก่อนเด้อเอาแห้งไปก่อนเด้อนะเออมาไอแมงดาไอแมงดานะแม่มึงนี่ไอเฮียนะไอคลิปที่เรื่องช้อนกลางเนี่ยมึงเอามาพูดหาพ่อหาแม่มึงเหรอไอสัตว์ฮะไอสตีนไอเฮียคลิปมาสองสามวันที่แล้วจนอีหมอยกลับไปแล้วมึงเอามาพูดเพื่อฮะไอแมงดาไอหน้าตัวเมียฮะมึงกูนึกว่ามันจบไปแล้วนะเนี่ยไอช้อนกลางเนี่ยมันมาจากอีหมอยนะ ฮะ ไอช้อนกลางเนี่ยมาจากอีหมอยนะมึงไปถามแม่เฒ่ามึงก่อนไหมแม่ตู้มึงอะฮะแม่ยายมึงอะฮะแม่แม่หรือเมียฮะไอ้เหี้ยแม่หรือเมียมึงฮะหรือเมียเมียคนที่เท่าไหร่วะอีหมอยเป็นเมียคนที่เท่าไหร่ไอ้เป๋ เดี๋ยวก่อนหนึ่งอีเตี้ยสองอีคกสามอีหมอย <laughs> ทุกคนหนึ่งอีเตี้ยสองอีคกสามอีหมอยเออหรือเมียมึงฮะไอ้ไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้หน้าส้นตีนฮะไอ้เรื่องช้อนกลางเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เป๋ฮะไอ้ช้อนกลางเนี่ยมันมาจากสาเหตุอีหมอยนะฮะแล้วแล้วมึงอย่ามาพูดคำว่าฮะฮะเออเออมันเป็นมันเป็นอะไรที่เออเรากินมาในครอบครัวเรากินเฉพาะครอบครัวเออเราไม่ได้เกี่ยวคนอื่นมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวประเด็นมันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนเริ่มไอ้เรื่องช้อนกลางใครเป็นเริ่มใครเป็นคนเริ่มมึงไปดูคลิปเก่าๆแม่ยายมึงก่อนไหมอีหมอยก่อนไหมฮะอีอีหมอยวันนี้อยากได้วิวมากใช่ไหมฮะมึงคงเจอไปหลายมึงเจอไปหลายดอกไหมฮะคงเจอไปหลายอวตารที่เขาจัดมึงอะนะฮะอีหมอยอีกี่โกนเฮ้ย มึงนี่เป็นเมียไอ้เป๋มันด้วยหรือเปล่าวะอะควายขนาดเมียไอ้เตี้ยเมียผัวไอ้เตี้ยมึงยังเอาเลยมึงยังมีหน้ามาสอนคนอื่นได้อีหมอยฮะไอ้อีส้นตีนอีแก่กะโหลกกะลาฮะสอนธรรมะธรรมโมหืมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้เป๋ก่อนเอาทีละตัวเอาทีละตัวนะอ่าอ่ามึงมึงมึงพูดเรื่องช้อนกลางทำพ่อมึงเหรอฮะไอสัตว์คลิปมันไปมาสองสามวันที่แล้วมึงไม่มีคอนเทนต์ไงมึงไม่มีคอนเทนต์ไงมึงปั่นให้อีโคกมันพูดเนี่ยคืออะไรฮะไอสัตว์นะขนาดข้างล่างเขายังเม้นด่ามึงเลยว่าเอามาพูดทำไมคลิปมันไปแล้วทั้งสองสามวันจนอีหมอยมันกลับไปบ้านจนนั่งนะเยี่ยวใส่คู่ไปกี่กี่คู่แล้วน่ะฮะไอ้ส้นตีนมึงนี่หมดปัญญาจริงๆเลยเนาะนะนั่งแทะกระดูกหมาโอ้ยนั่งแทะเหมือนหมาเลยอะฮะกระดูกหมูจริงๆแล้วกระดูกหมูอะมันขี้เกียจสับมันเลยนั่งแทะแบบนั้นมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมานั่งพูดเลยว่าเออทำให้ทุกคนดูครับนะเออกินแบบนี้เลยครับไอ้เหี้ยเขาเรียกว่ามักง่ายฮะไอ้เรื่องช้อนกลางอะนะมึงไปถามเมียมึงไงอีหมอย <laughs> ก่อนไปถามเมียมึงเออไปถามเมียมึงก่อนไอ้เหี้ยฮะใครเขาว่าแม่ตู้มึงใครเขาว่าแม่ยายมึงแม่ยายมึงเป็นคนไปไปเป็นคนสอนแม่ไอ้ดุกไม่ให้เหรอให้แดกช้อนกลางอะไอ้เหี้ยฮะแล้วมึงจะมาพูดเพื่อที่เขาพูดนะมันถูกแล้วนะสอนคนอื่นได้แต่ตัวเองทำซะเองอะฮะช้อนกลางไอ้เหี้ยถึงจะไปพี่น้องยังไงแต่ถ้าออกสังคมแบบนั้นอะนอกบ้านอะมันควรจะแยกหรือเปล่าฮะไอ้ควายไม่อยากจะสอนมันทุกคนให้ไม่อยากจะสอนมันนะสอนมันมันก็ไม่ทำพวกเหี้ยเนี่ยแต่เวลามันสอนคนอื่นมันอยากให้คนอื่นฟังมันนะแต่เวลาของมันเนี่ยนะมันไม่ฟังมันก็ทำนะมึงทำมาสอนคนอื่นนะ มึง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 ดูครอบครัวก่อนไหมฮะอย่าว่าแต่อีหมอยเลยมึงสองตัวผัวเมียก็แดกช้อนกลางเหมือนกันฮะพฤติกรรมแบบเนี้ยมันไม่ใช่มามาจากพวกเอ่อที่เขาเข้าไปเม้นไม่ได้มาจากที่เอ่อพวกจอดำเขาพูดมาจากแม่แม่ยายมึงนะอีหมอยอ่ะเมียมึงอ่ะเมียมึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยเห็นคำขาอยู่นั่นอ่ะฮะไอ้นาสนตีนฮะปั่นปั่นให้พูดแบบนั้นปั่นให้พูดแบบนี้นะเป็นหมอยแซมแต่ให้อีโคมันพูดอ่ะแม่แม่แม่มีคนมาว่าแม่เอ่อว่าแม่หมอยว่าเออเออใช้ช้อนกลางอีนี่ก็เลยอีหมออีคกก็เลยเดือดเลยฮะอีนี่ก็ปั่นเลยฮะเออเออคนแก่มันจะไปถืออะไรอ้าวคนแก่กินขี้ได้ไหมกูถามหน่อยฮะคนแก่เนี่ยแก่เล่นขี้ยังแม่มึงยังไม่เล่นขี้เลยแม่มึงเล่นแต่ควาย ควาย เออแม่มึงยังไม่ถึงขั้นเล่นขี้แม่มึงเล่นเคยนะเซ็กโฟนฮะอย่าบอกเลยว่าแม่งไม่รู้เรื่องแม่มึงอะโสโครกนะทำเป็นบอกว่า เออกินเฉพาะญาติพี่น้องน้องแม่ไม่ได้ไปกินกับคนอื่นมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวนะมันไม่เกี่ยวเขามีถ้วยชามแยกต่างหากฮะก็ควรจะแดกตามถ้วยใช้ถ้วยใครถ้วยมันช้อนใครช้อนมันถูกไหมอะแล้วมีหน้าไปสอนคนอื่นโถไอสัตว์นะสอนพวกมึงก่อนไหม นะสอนพฤติกรรมพวกมึงก่อนไหมไปแดกนอกบ้านเนี่ยฮะไปแดกนอกบ้านแล้วบอกเข้าสังคมคนอื่นได้ฮะอย่ามาถือคนเฒ่าคนแก่และคนเฒ่าคนแก่คนอื่นนะไม่ถือแล้วเวลาเขาด่ามึงเนี่ยเขาด่าเฉพาะครอบครัวมึงนะไอ้เป๋ไอ้สัตว์นะเขาไม่ได้เจาะจงคนอื่นคนอื่นไม่ได้มาทำความเดือดร้อนแต่ครอบครัวอัปปีจังไรของพวกมึงกลุ่มพวกมึงเนี่ยนะมันถ่ายทอดออกมาฮะไอ้เหี้ยไอ้เรื่องช้อนกลางเนี่ยคิดว่าจะจบไปตั้งนานแล้วมึงเอามาพูดเพื่อหาพ่อหาแม่มึงเหรอฮะไอ้สัตว์ฮะแล้วมึงพูดว่าพ่อมึงอะแคววองแคววองมาว่าพ่อมึงแคววองฮะแล้วพ่อมึงวองจริงไหมล่ะฮะไอ้ส้นตีนถ้ามึงเป็นผู้ชายจริงเขาไม่มาทะเลาะกับผู้หญิงหรอกเขาไม่มาเถียงผู้หญิงหรอกไอ้หน้าตัวเมียนะอ่าทำอะไรทำอะไรพวกอวตารเขาไม่ได้นะให้เมียมาช่วยด่าโถไอ้สัตว์สร้างภาพสร้างภาพว่าเป็นผู้ชายที่อ่าเป็นผู้ชายที่ดีนะรักลูกรักเมียนะอ่าเอาตามใจเมียนะอ่าช่วยเมียทุกอย่างโถไอ้ตอแหลมึงก็ทำแค่สิบนาทีหลังกล้องมึงทำเหี้ยอะไรแกว่งหำไปแกว่งหำมานะเวลาแดกเนี่ยหูยปากนี่นะอย่างกับรูตัดเมียมึงเลยไอ้สัตว์นะไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงฮะจังไรไฟไหม้ปั่นเก่งจริงๆปั่นเป็นหมอยแซมแตดปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บนะอยู่ตรงข้างแคมกี่เมียมึงอะฮะปะนะด่าไม่ถนัดให้เมียช่วยด่าโถไอ้จังไรไฟไหม้นะไอ้ลูกทรพีนะทำเป็นรักพ่อขึ้นมาฮะไอ้ลูกอปีจังไรไอ้ล้างผานนะไอ้ไอ้บักคำผานนะแม่งผานผานมึงอะผานเกิดมาพวกผานนะแหวกกี่แม่มึงออกมาก็ผานนะทำให้แม่มึงเจ็บท้องนะแหวกขโมยแม่มึงออกมาน่ะนะแม่มึงคงอันแทบตายนะไอ้เป๋ไอ้สัตว์นะออกมาได้เฮี้ยขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดว่าไงนะไอ้คกว่าโคตรข้างผัวมึงอะฮะหรือไงมีแต่คนใหญ่คนโตเหรอมึงถามเขาหรือยังเขารับนับญาติผัวมึงหรือยังฮะผัวมึงก็เฮียอปีจังไรมาก่อนไม่ใช่เหรอเขาเลยไม่ค่อยสูงสิงกับผัวมึงไม่ใช่ว่าพวกมึงมีเพื่อนมีฝูงมึงกับพวกมึงไม่กล้าคบเขาไงนะเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรจะอวดเขาไงก็เลยไม่กล้าไปสู้หน้าเพราะว่าอะไรล้างผานไอ้บักคำผานไอ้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 หมาสี่พ่อสี่แม่มึงไอ้จังไรไฟไหม้นะไอ้สัตว์คลิปแม่งเลยไปสองสามวันแล้วผ่านไปแล้วยังเอามาพูดโถหมดปัญญาจริงๆไม่มีที่ทำมาหาแดกนะเกาะคอมเมนต์แดกเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะคอมเมนต์แดกนะเออมึงรู้ไหมอ้าวไอ้ที่เขาออกมาตานมาเป็นจกยอดำเนี่ยมึงรู้หิรู้แตกไหมนะเขาไม่จำเป็นต้องโชว์ก็บอกแล้วของดีมันไม่ต้องโชว์นะของไม่ดีเน่าๆอย่างพวกมึงอ่ะมันต้องมันมันต้องอวดชอบอ้างเออนะเออใส่เยอะๆเออกูจะไม่พูดเรื่องทองมึงเพราะว่ากูไม่อยากเข้าประเด็นมึงนะนะกูจะพูดเรื่องช้อนกลางนะไอสัตว์นะอย่ามาสร้างภาพนะอย่ามาเป็นผัวที่ดีผัวเอาใจไอสัตว์เอาเวลาไปใส่ใจลูกมึงก่อนไหมนั่งแดกข้าวเนี่ยเป็นไงกี่ลูกมึงจะออกอีกแล้วเนี่ยมึง save ลูกไหมฮะไอหน้าส้นตีนไอจังไรไฟไหม้แหม มันเดือดมันเดือดนะไม่มีจังหวะไม่มีจังหวะนะชาเดือด ทุกคน อ่ะแม่ปั่นปั่นให้เมียด่านะพวกมึงอะนะก่อนที่มึงอะนะอ่ะก่อนที่มึงจะด่าชาวบ้านอะปรึกษากันก่อนไหมฮะปรึกษาแล้วเอากะลาใส่น้ำแล้วก็ดูชะโงกดูกันสองคนดิว่าทำไมเขาด่ากูจังทำไมเขาด่ากูจังอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะมึงไม่ปรับสันดานไงนะเพราะมึงเหี้ยระยำไงนะไอ้ลูกทรพีแกอีอะไรแกอีหัวโปกอีอีแม่ไม่รักอีอีลูกแม่ไม่รักนะอีลูกอะไรนะอีลูกอปีจังไรนะด่าแม่ด่าแม่ตัวเองนะอีอีอีลูกอกตัญญูนะส่วนไอ้บักกำผานเนี่ยไอ้พวกไอ้ไอ้ลูกล้างผานนะนะไอ้ไอ้ลูกอะไรนะไอ้ขี้เกียจนะไอ้ปากบานไอ้หมอยแซมแตดนะไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงไอ้บักคุกขีนะไอ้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 บักภาคไอ้ไอ้ไอ้หำสองนิ้วนะอ่ะไอ้ลูกไข่ไอ้ไอ้อันทะทองแดงนะแม่งเกงในนะเอาเวลาเนี่ยนะนะเอ่อเอ่อเอาเวลาเนี่ยไปหาซื้อเกงในใส่กันด้วยนะพวกมึงอ่ะฮะนั่งกันเป็นตัวกลมเลยเหี้ยแดกกันตัวกลมคอเป็นหนอกเลยเหี้ยนะแดกแล้วก็นอนนอนแล้วก็พอละเอาคอมเมนต์ขึ้นมาด่าชาวบ้านโถ่ส้นตีน ไปก่อนเด้อมาเบาๆ เอาเบาๆนะเอาให้หายคิดถึงกันขอถอเด้อทุกคนณัชชาไปก่อนเด้อมีเวลาน้อยสวัสดีค่ะ